โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่ในรายการ tn-gamer TV อีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้นะฮะ มี Minecraft 0.16.0 build 4 มารีวิวกัน ดูซิว่ามันมีอะไรเข้ามาใหม่นะครับ มาที่นี่เลย Store นะก็จะมี Texture Pack แล้วก็อันล่างสุดนะครับ มีเหรียญนะครับ เนี่ยอันเนี้ยนะสองอันนี้นะครับ มันให้เราซื้อนะฮะ อันนี้คืออะไร ไม่รู้ ช่างมัน เอาค้าง เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว what the fuck โอเค ในส่วนตรงนี้เราก็จะกลับออกไปดีกว่า เฮ้ย แหลกค้าง อุ้ย ชิบหาย โอเค แล้วก็กดกลับมานะครับ เราก็จะแป๊บนึงขอลบก่อน อยู่ไหนวะ แป๊บนึง ลบก่อน ลบโลกยังไงอะ โอเค ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเราสร้างเซิร์ฟใหม่เลยดีกว่า สร้างนี่ใหม่ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสร้าง world ใหม่ seed ไม่ต้องใส่นะ โอเค เข้าไปเลย เย่ อะไรเนี่ย รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ถ้าเสียงเบาก็ขออภัยด้วย อ้าว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย กลับ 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 มันคืออะไรก็ไม่รู้ นะ รอแป๊บหนึ่ง เครื่องผมมันกากนะ ถ้าเสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณ 4 ทุ่มแล้วนะครับ เสียงดังไม่ได้นะ เดี๋ยวโดนคนข้างบ้านเขาด่า โอเค มา โอเค เราก็จะไปดูในส่วนของของกันเลย ก็จะมีบล็อกเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็มีอะไรนี่ครับ มีอันนี้นะ ไม่รู้มันคืออะไรนะ นี่นะ แต่ผมรู้ว่ามันใช้ยังไงนะ ก็มันสามารถทำแบบนี้ได้ฮะ นี่เรามีเจ้าตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะว่ามันใช้ยังไง โอเค เดี๋ยวเราจะวางบล็อกแบบนี้นะฮะ ทุกคนน่าจะรู้กันดีนะว่ามันใช้ยังไงนะ นี่นะฮะ แบบนี้ ปึ๊บ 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 นี้นะฮะ แล้วก็เอาไอ้เจ้านี่นะฮะ วางไว้ตรงกลางนะครับ มันก็จะมีแสงขึ้นไปแบบนี้นะฮะ แต่มันอาจจะไม่ค่อยมีแสง 100% นะ เพราะว่ายังเป็นตัวทดลองอยู่ โอเคครับ แล้วผมก็มีรู้มาว่าภาค ตัวทดลองตัวนี้นะครับ สามารถสร้าง Wither Boss ได้แล้วนะครับ นี่แป๊บหนึ่ง เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว กดไม่ได้วะ เอ้า เฮ้ย เอ้า มั่วแล้วทีนี้ เอ้ย โอ้ แหม กดยากกดเย็น ไหนว่าหัว Wither Boss เอ้ย ไม่ใช่ Wither Boss Skeleton Wither Skeleton นี่ไง แล้วก็ soul sand มั้งใช่ไหม นี่นะฮะ แล้วก็มีอีกนะครับ ที่เวลาเราฆ่า Wither ได้แล้วมันจะได้มาอยู่ไหน นี่ฮะ แล้วฆ่า Wither มาเราก็จะได้เจ้านี่มา นี่ฮะ เราจะได้เจ้านี่มาไม่รู้ใช้ยังไงนะ เอายังไม่ใช่ตอนนี้ ไม่ใช่ตอนนี้ โอเค เฮ้ย มาทำไมอีกเนี่ย เอ้ย นะเดี๋ยวเราจะไปตรงอื่น โอ้โห แหลกแหลกแหลก ถ้าแหลกขออภัยด้วย หนึ่ง สอง นี่นะ เราก็จะวางไปแบบนี้นะ โอเค วางเหมือนเราสร้างโกเลมนะ นี่ฮะ แล้วก็เอาหัว skeleton Wither skeleton ถุยพูดผิดหลายรอบเลย โอเค วางไป 3 อันนะครับ ตูมนี่ครับ เราก็จะได้มันมาแล้ว โอเคครับ รอมันครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเอาดาบกัน ดาบ โอเค ดาบอยู่ไหน นั่นไง มันระเบิดแล้ว เราจะสู้กับมันกันตัวตัวเลย เอาอยู่ไหนวะ มา สู้กัน เฮ้ย โอ้โห แหลกมากนะครับตอนนี้ สู้มัน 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 น่า สู้มัน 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 แป๊บนึงนะ ขอลดเสียงก่อน โอเค มา สู้มัน เฮ้ย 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 อี อี อีเนี่ย นี่ มา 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 อี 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 อุ้ย แป๊บนึงนะ ค้าง ไอ้บ้าเอ้ย อุ้ย จึ๊บ อุ้ย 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 แหลก โอ้ย แหลก อุ้ย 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 แหลก แหลก โอเคครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอออกไปจากตรงนี้ก่อนนะ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับลิงก์นะครับ อยู่ใต้คลิปนะฮะ หรือใต้คำอธิบายนั่นเองนะฮะ ถ้าเกิดอยากเล่นก็โหลดไปก็เล่นกันได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบายนะจ๊ะ